ณัฐยชญ์ บุญสด ชื่อนี้ใครๆ ก็รู้จัก ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ที่สุรินทร์เขต 2 ปริญญาตรีและโทสังคมศึกษาราชภัฏสุรินทร์ผ่องใส พ่วงอีกไปคือบริหารการศึกษา ดอกเตอร์วัฒนธรรมศาสตร์ จากมหาสารคาม ความรู้ล้ำเลิศเกิดประโยชน์ต่อการศึกษา ชนะทัพคู่ชีวิต 40 ปี มีสองธิดาน่ารัก ครอบครัวอบอุ่น เป็นหลักในชีวา ใจเมตตา อาหารเลิศประสายามว่างชอบไปสวนพักผ่อนสุขใจ อุทิศตนเพื่อการศึกษาพัฒนาเด็กไทย ณัฐยชญ์ บุญสด ชื่อนี้จะจดจำ ครูผู้นำการศึกษาก้าวไกลและอุทิศตนให้แก่สังคม